นี่เปิดตรงนี้ ว้าวทำมาจาก Airplex Memory Foam นะคะ ก็พองตัวแล้ว แล้วหมอนคืนตัวเร็วมากค่ะ เรียกว่า two in one ในหมอนใบเดียวเลยแหละค่ะ หลับสบายแล้วค่ะทุกคนดีมากเลยอ่ะชาดา ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะวิก็จะมา unbox แล้วก็รีวิวนะคะ หมอนนอนเพื่อสุขภาพนะคะ จากแบรนด์ Bewell นะคะ รุ่น ERGOFILL นะคะ นี่รุ่นนี้เลย ERGOFILL นะคะ เดี๋ยววิจะมา unbox ให้ทุกคนดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ ที่วิเอ่อเลือกเป็นหมอนนอนของ Bewell นะคะ เนื่องจากตอนนี้วิมีปัญหาเรื่องการนอนค่ะ ก็คือจะตื่นมากลางดึกนะคะ แล้วก็จะรู้สึกปวดคอไหล่บ่านะคะ ก็เลยหา gadget นะคะ เพื่อสุขภาพนะคะทำให้เรานอนได้สบายขึ้นหลับได้ลึกขึ้นนะคะ แล้วก็ลดการปวดคอบ่าไหล่นะคะ ก็เลยไปดูรีวิวมาแล้วก็ได้ตัวนี้มาค่ะ หมอนจากแบรนด์ Bewell นะคะ เป็นหมอนเพื่อสุขภาพ เดี๋ยวเราไป unbox กันเลยดีกว่าค่ะ แกะให้ดูนี่ก็แกะอย่างนี้นะคะ packaging เขาหรูหรานะทุกคนดูเดี๋ยวให้ดูนี่เดี๋ยวไปเปิดดูข้างในกัน นี่เปิดตรงนี้ ว้าว ข้างในเขาเขียนว่าอะไร Be well for your best sleeping experience นะคะ ข้างในนะคะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่เปิดมาข้างในนะคะ ก็จะเจอนี้ ในถุงนี้นะคะจะเป็น Memory Foam นะคะ ที่เอาไว้สำหรับเอ่อเสริมขนาดหมอนนะคะ ให้สูงขึ้นนะคะ ตามสรีระการนอนของแต่ละคนนะคะ เพื่อให้เข้ากับการนอนของแต่ละคนข้างในก็จะเป็นตัว Memory Foam นะคะ Refill นะคะ สามารถเติมเข้าออกในหมอนได้นะคะ ซึ่ง Memory Foam เขาเนี่ยนุ่มมากเลยแหละค่ะ ซึ่งทำมาจาก Airplex Memory Foam นะคะ เป็นใยพรีเมียมนะคะ นี่ให้ทุกคนดู นุ่มมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันอีกนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะโอ้โหตอนนี้ Memory Foam หกเต็มเลยค่ะ พอเปิดมาเมื่อกี้เราเจอ Memory Foam ใช่ไหมคะ อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นคู่มือ นี่เป็นคู่มือแบบนี้นะคะ แพ็กเกจจิ้งเขาหรูหรามากทุกคน นี่คู่มือทุกคนเห็นไหมคะ ก็จะบอกว่าทำอะไร บอกตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ การแกะและการแกะถุงหมอน แล้วก็ขั้นตอนที่สองนะคะ การเลือกด้านที่เหมาะสมกับสรีระนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่สามนะคะ การปรับความสูงของหมอนนะคะ ก็เป็นการเติม refill นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นการยืดอายุการใช้งานของหมอนนะคะ ในนี้ก็จะเป็นคู่มือบอกทุกคนสามารถไปอ่านได้นะคะ packaging ทำมาดีมากทุกคนอ่ามาถึงข้างในแล้ว อันนี้เป็นพระเอกของเราแล้ว เป็นหมอนนะคะ หมอนนอนเพื่อสุขภาพจากแบรนด์ Bewell นะคะ นี่ รุ่น ERGOFILL นะคะ เดี๋ยวเราไปแกะกันนะคะ เดี๋ยววิจะไปแกะให้ทุกคนดูบนที่นอนนะ ให้เห็นถึงการพองตัวของหมอนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยวขอเก็บ Memory Foam ก่อน เดี๋ยวเราไปแกะหมอนบนที่นอนกันค่ะ ตามมาเลย เดี๋ยวเราจะแกะไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ นี่ค่ะ หมอนพองตัวเร็วมากค่ะทุกคน นี่ ดูดิวางแป๊บเดียวก็พองตัวแล้ว แล้วหมอนคืนตัวเร็วมากค่ะ เขาเคลมมาว่านะคะ หมอนสามารถคืนคืนตัวได้ภายใน สาม วินาทีนะคะ เดี๋ยวลองกดดู ทุกคน หมอนเขาดีมากเลยค่ะ เนื่องจากข้างในนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเป็นเส้นใยนะคะ Airplex Memory Foam นะคะ ทำให้การปรับคืนตัวนะคะ คืนตัวได้ง่ายมากเลยค่ะ ตามสโลแกนที่เขาบอกเลยนะคะว่าสัมผัสนุ่มฟู คืนตัวไวนะคะ แล้วก็สามารถปรับได้นะคะ ตาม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 ใจเราเลยนะคะ สำหรับหมอนใบนี้นะคะ สามารถนอนได้ สาม รูปแบบด้วยกันนะคะ สำหรับด้านตรงแบบนี้นะคะ ใช้สำหรับนอนหงายนะคะ แล้วก็ด้านโค้งเว้าแบบนี้นะคะ ใช้สำหรับนอนตะแคงนะคะ แล้วเราก็ยังสามารถนอนคว่ำได้อีกด้วยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวหมอน Bewell นะคะ รุ่น ErgoFill นะคะ ยังมีปลอกหมอนนะคะ ที่ให้มาถึง สอง รูปแบบด้วยกันนะคะ เรียกว่า two in one นะคะ นั่นก็คือด้านที่มีรังผึ้งใหญ่แบบนี้นะคะ จะให้สัมผัสเย็นสบายนะคะ ทำให้เรานอนหลับได้หลับสบายนะคะ แล้วก็อีกด้านนึงนะคะ จะเป็นด้านที่เป็นรังผึ้งเล็กแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เรานะคะ สามารถนอนได้นุ่มสบายนะคะ เป็นไงล่ะคะ หมอนใบเดียวแต่ปลอกหมอนสามารถนอนได้ทั้งเย็นสบายและนุ่มสบาย เรียกว่า two in one ในหมอนใบเดียวเลยแหละค่ะ แล้วก็ตัวหมอนใบนี้นะคะ ยังมีสัญลักษณ์นะคะ รับประกันว่าเป็นหมอนที่ปลอดภัยนะคะ ปลอดสารเคมีนะคะ สามารถนอนหลับได้อย่างสบายใจเลยแหละค่ะ นอกจากนั้นไม่พอเท่านี้นะคะ ด้วยขนาดของหมอนนะคะ ที่สามารถปรับเองได้ดังใจนะคะ เราไม่จำเป็นต้องซื้อหมอนหลายใบนะคะ เพื่อหนุนเพิ่มเข้าไปหรือว่าเอาหมอนออกเพื่อให้พอกับการนอนเรานะคะ เราสามารถเลือกที่จะเอาตัวอ่าเขาเรียกว่า memory foam เราสามารถเลือกที่จะเอาตัว memory foam นะคะ เข้าออกนะคะ ปรับหมอนให้ได้ตามสรีระคอเราได้เลยนะคะ แค่นี้ก็จะช่วยลดปัญหาการปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ได้แล้วล่ะค่ะ นี่ Memory Foam ที่นุ่มขนาดนี้นะคะ เราสามารถยัดเข้ายัดออกได้ตามใจชอบเราเลยแหละค่ะ เราจะชอบนอนหมอนสูงหรือหมอนต่ำ เราก็สามารถปรับได้ตามขนาดตามที่เราต้องการเลยแหละค่ะ ถ้ายังสูงไม่พอเราก็สามารถเติมตัว Memory Foam เข้าไปได้อีกนะคะ แต่ถ้าสูงเกินไปเราก็สามารถเอาตัว Memory Foam Refill ออกได้ค่ะ เป็นไงคะ เป็นหมอนที่ตอบโจทย์ทุกการนอนของทุกคนเลยละค่ะ เดี๋ยววิจะลองทดลองนอนให้ทุกคนดูนะคะ เวลาที่วีนอนหมอนธรรมดาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหมอนแข็งๆเลยนะคะ ปรับระดับไม่ได้นะคะ นอนก็จะนอนไปแบบนี้ ซึ่งจะเห็นว่าสรีระคอค่ะ จะเหมือนถูกยกสูงขึ้นนะคะ ก็ทำให้อาจจะตื่นเช้ามาจะปวดบ่าคอได้ หรืออาจจะทำให้ระหว่างนอนทำให้เรานอนหลับไม่สนิทนะคะทำให้เรามีปัญหาเรื่องการนอนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้หมอนของ Bewell นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นหมอนของ Bewell นะคะ เดี๋ยวเรามาลองนอนกันค่ะ ว้าว สบายมากเลยล่ะค่ะทุกคน จะเห็นว่าหมอนของ Bewell นะคะ รองรับสรีระศาสตร์คอเราได้อย่างดีนะคะ ทำให้เรานะคะ นอนหลับได้สบายนะคะ ไม่มีปัญหาปวดเมื่อยคอบ่าไหล่นะคะ ดูสิคะ จะต่างจากอันเมื่อกี้มากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองนอนตะแคงกันดูนะคะ อันนี้นะคะ นอนตะแคง นอนตะแคงก็หลับสบายแล้วค่ะทุกคน ดีมากเลยอ่ะ เฮ้ยสบายจริงชอบอ่ะ สบายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองนอนตะแคงหมอนเดิมดูนะคะ ว่าเป็นยังไง ถ้านอนตะแคงไปนี่ก็จะแบบ เป็นแบบแข็งทื่อๆเลยค่ะทุกคน ของเขาดีจริง ต้องบอกเลยนะคะว่าหมอนจาก Bewell เขาค่ะ ดีจริงๆ โดยเฉพาะปลอกหมอนนะคะ วีชอบมากเลยค่ะ ขนาดกอดอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ยังรู้สึกเย็นสบายเลยละค่ะ แล้วก็นุ่มด้วยค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ หมอนนอนเพื่อสุขภาพนะคะ หรือใครที่มีปัญหาปวดคอบ่าไหล่จากการนอน หรือว่ามีปัญหาการนอนไม่เพียงพอนะคะ หรือว่าตื่นกลางดึกนะคะ หรือหลับไม่สบายนะคะ วีแนะนำนะคะ ให้ไปซื้อหมอน Bewell มานะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ วีจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ในบล็อก description ของวีนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปกดซื้อตามกันได้นะคะ ไปซื้อนะมันดีจริงๆ ไม่ได้โกหก แล้วก็เย็นสบายมากเลยล่ะค่ะ ยังไงวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย